เมียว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  มามามา เมียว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 อ้าวกินปลา เมียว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  เมียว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 กินกินกิน เมียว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 เนี่ยอ้าวไม่กินอ่ะ เมียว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  อ่ะเมียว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 กินจ้ะกินจ้ะ กินไหนกินไหน กินก่อนกินก่อนกินก่อนไปกินก่อน เมียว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  นี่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 อ่ะเอานี่ ไม่กินอ่ะ กินซะกินซะ ดีลาเนี่ยเอาไม่กินไม่กินตรงเนี้ยเมียวเมียวเมียวไปไหน ไปแล้ว มันกลัว ไม่ค่อยได้ให้มันกินเท่าไหร่ อ่ะเมียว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 มากินมากิน เมียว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  มาเร็วๆมาเมียวเมียวเมียว เมียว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  อันนี้ด้วย เมียวเมียวไปไหนอ่ะ มันอยู่บ้านตรงนั้นบ่อยนะ แต่เขาไม่ใช่เจ้าของนะบ้านหลังนั้นนะ แต่มันเคยอยู่ตรงนั้นไง เราไม่ค่อยได้ให้มันกินมันก็เลยไม่ค่อยกล้าอยู่กินตรงนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็มาหมดแล้วเดี๋ยวก็มาอีก ปกติก็ไม่ค่อยได้ให้อาหารเขากินหรอก เพราะว่าส่วนมากเขาจะอยู่บ้านหลังนู้นเนาะ อยู่บ้านหลังนู้นเขาก็ให้กินประจำอ่ะเขาก็เลยอยู่ติด เขาก็เลยไม่ค่อยกล้ามากินกับเรา พอเราให้เดี๋ยวเขาก็คาบไปกินบ้านตรงข้าม เพราะบ้านตรงข้ามเขาอยู่จนชินแล้วเนาะแต่บ้านตรงข้ามนี่ไม่ใช่เจ้าของเขานะ ไม่รู้เจ้าของเขาคนไหนอ่ะ มันก็ไปอยู่แต่บ้านหลังนั้นเพราะบ้านนั้นก็ให้อาหารกินเขาก็เลยอยู่ด้วยตลอด พอเราจะให้อาหารเขา เหมือนเขากลัวนะ พอให้เสร็จแล้วก็คาบไปกินที่บ้านตรงข้าม เนี่ย พอให้กินเสร็จก็ระแวง มองซ้ายมองขวา <laughs> ระแวงกลัวอะไรก็ไม่รู้ เห็นรถมาจอดหน้าบ้านนี่ก็วิ่งออกอย่างไว เนี่ยรอบแรกเห็นไหม คาบไปก็วิ่งไปกินที่บ้านตรงข้าม แต่ว่าชิ้นนี้ทำไมไม่คาบไปก็ไม่รู้ แต่กินไปด้วยก็มองทางไปด้วย กินไปด้วยก็มองทางไปด้วย กินเลย กินเลย เหลือชิ้นเดียว ชิ้นสุดท้าย กินให้หมดนะ น้ำก็มีก็ไม่กิน เหมือนจะติดคอไงก็ไม่รู้ แล้วก็กินไปแบบกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะ เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ให้เขาไง เขาก็เลยไม่ค่อยกล้านะ กินไปก็มองทางไป ใจก็อยากกิน พอเราไปยืนทางหน้าไปมันก็จะหันตัวหนีเลยนะ ขยับถ่ายข้างหน้าไม่ได้เนาะ นี่แม่เหมือนจะติดคอ อ่ะกินน้ำ ไม่นะ กินน้ำไหม ไม่กินน้ำอ่ะ กินน้ำก่อนไป วนสำรวจ สำรวจ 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 สำรวจพื้นที่ มาละ มาละ สำรวจต้นไม้ฉันละ อย่าไปคุ้ยต้นไม้นะ ห้ามคุ้ยนะ ยิ้มแล้ว เช็ดปาก